รู้ไหมการแก้ปัญหานี้จะเป็นกุญแจสำคัญเพื่อที่จะให้ประเทศก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกระดับหนึ่ง สรรเสริญนักข่าวมือถือ เมื่อโฆษกประจำสำนักนายกเผย เตรียมสานต่อโครงการน้ำบาดาลขนาดใหญ่ แก้ปัญหาภัยแล้งเนื่องมาจากพระราชดำริ 72 แห่งเฉลิมพระเกียรติในหลวง ครบ 6 รอบ เรียกได้เลยว่าเป็นผลงานโดดเด่นของรัฐบาล แบบฝนยังไม่ซาเลยก็เตรียมตัวที่จะแก้ภัยแล้งกันแล้ว โดยโครงการนี้จะเป็นการจัดทำแหล่งน้ำขนาดใหญ่ 72 แห่ง เพื่อที่จะแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำและแก้ปัญหาการขาดน้ำกินน้ำใช้ในการเกษตร ปัจจุบันมีที่ทำสำเร็จไปแล้วเนี่ย 47 แห่ง รัฐบาลเองก็พร้อมที่จะขยายเพิ่มเติมอีก 25 แห่ง เพื่อให้โครงการนี้ครอบคลุมทั้งประเทศ รวมทั้งออกแบบระบบกระจายน้ำและพัฒนาระบบบาดาลด้วย เพราะรัฐบาลเห็นปัญหาน้ำเป็นปัญหาที่ใหญ่ และเป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้ชีวิตของประชาชนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่มันดีขึ้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการและผลงานที่ดีมากๆ น่าชื่นชม รัฐบาลนี้ สรรเสริญนักข่าวมือถือ